สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานพาไปชมนะครับ วันนี้ จะมาเล่านิทานให้ฟังนะครับ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องต้นไม้มรณะ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ความโลภ ไม่รู้จักพอ สามารถที่จะฆ่าคนได้ ดังนิทานที่มาใน มหาวานิชชาดก ปกิณกานิบาต ไปฟังกันเลยครับผม เรื่องมีอยู่ว่าการละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว พ่อค้า คาราวานเกวียนกลุ่มหนึ่ง ได้เดินทาง เพื่อจะไปทำการค้ายังต่างแดน ต้องเดินทางไกลค้างแรม เมื่อขายสินค้าหมดแล้วก็พากันกลับสู่ภูมิลำเนา ในวันหนึ่ง ขณะที่กำลังนั่งพักเหนื่อย กันอย่างสบายอารมณ์ ต่างเกิดกระหายน้ำ แต่โชคร้าย เพราะแถบนั้นไม่มีลำธารเลย ต่างคนต่างก็หิวกระหายน้ำสุดกำลัง ทีนี้ก็เลยมี พ่อค้าคนหนึ่งพูดขึ้นว่า พวกเราจะทำอย่างไรกันดี น้ำจะดื่มก็ไม่มี ลูกน้องต่างก็พากันถามหัวหน้าขบวน และ ก็มีหัวหน้า คาราวานคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ดูต้นไทรใหญ่นี่สิ อุดมสมบูรณ์ ใต้ร่มก็มีหญ้าเขียวชอุ่ม มันจะต้องมีน้ำอยู่ในนี้แน่นอน นะครับ ผู้เป็นหัวหน้า บริวารพิจารณา และก็พลางชี้ให้ลูกน้องดู ลูกน้องทั้งหลายก็ต่างเห็นดีด้วยว่าเออจริงด้วยท่านหัวหน้า ถ้าเช่นนั้นเรา ลองตัดกิ่งไทรดูก็จะรู้ได้ว่ามีน้ำหรือเปล่า พ่อค้าลูกน้องอีกคนกล่าวขึ้น จากนั้นพวกเขาก็ต่าง ช่วยกันคนละไม้คนละมือตัดกิ่งไทร ทางด้านทิศตะวันออกดู ปรากฏว่าท่อน้ำได้พุ่งออกมาจากกิ่งไทร พวกพ่อค้าก็พากันตื่นตะลึง ทึ่งในต้นไม้วิเศษ ต่างก็ดื่มและอาบกันอย่างสบายใจ จากนั้นก็พากันตัดกิ่งทางทิศตะวันตก ก็มีสายน้ำไหลออกมา พวกเขาก็ยังไม่พอใจ จึงพากันตัดกิ่งทางด้านทิศใต้ ก็มีบรรดาสาวๆสวยๆออกมาหา พ่อค้าเหล่านั้นต่างก็ได้เสพสุขกัน กับหญิงสาวเหล่านั้น ฝ่ายพญานาคที่อยู่ใต้ต้นไทร ก็ได้เนรมิต ให้มี ผ้าเพดาน และที่นอน ไหลออกจากกิ่งไทร จนครบจำนวนพ่อค้า แล้วพ่อค้าเหล่านั้นจึงพากันตัดกิ่งไทร ทางด้านทิศเหนืออีก คราวนี้แก้วแหวนเงินทองก็ไหลออกมาอย่างมากมาย พ่อค้าเหล่านั้นก็พากันขนบรรทุกจนเต็มเกวียน พวกเราน่าจะโค่นต้นไม้นี้ เพื่อ มีอะไรวิเศษกว่านี้อีก พวกพ่อค้าปรึกษากัน ทีนี้ ก็มีเสียงหนึ่งคัดค้านขึ้น ผู้เป็นหัวหน้า ก็ได้คัดค้าน บอกว่าไม่ได้นะ ไม่ได้เป็นอันขาดพวกเราจะตัดต้นไทรไม่ได้ ต้นไทรนี้มีบุญคุณกับพวกเรามาก ข้าขอเถิดนะ หัวหน้าได้กล่าวกับลูกน้อง แล้วลูกน้องหนึ่งอีกคนก็บอกว่าหัวหน้าอยู่เฉยๆ ต้องตัดหัวหน้า แล้วทุกอย่างจะดีเอง ลูกน้องก็ยังไม่ยอม ลูกน้องไม่ยอมฟัง และช่วยกันโค่นต้นไทรจนได้ พญานาคที่อยู่ใต้ต้นไทรจึงโกรธ สั่งให้บริวารขึ้นมาพ่นพิษ ฆ่าพ่อค้าจนหมด เหลือแต่หัวหน้าคนเดียว แล้วพญานาคก็ได้แปลงเป็นหนุ่มรูปงาม ไปหาพ่อค้า แล้วแกล้งถามว่า นี่ท่านพ่อค้า พวกนั้นทำไมจึงพากันตายอย่างน่าอนาถเช่นนี้ หัวหน้าพ่อค้าก็ได้เล่าเรื่องราวให้ฟังอย่างละเอียด แล้วกล่าวอย่างเสียใจว่าเราอุตส่าห์ห้ามเขาแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมเชื่อ สุดท้ายเลยเป็นเช่นนี้ จากนั้นพ่อค้ากับชายหนุ่ม ที่แปลงตัวมา ก็ได้ตกลงแบ่งผลประโยชน์กัน แล้วชายหนุ่ม ที่แปลงร่างมาก็ได้ส่งพ่อค้ากลับบ้านพร้อมกับเกวียนที่เต็มไปด้วยแก้วแหวนเงินทอง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพ่อค้าก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐี และก็ได้หมั่นบริจาค ทานอย่างสม่ำเสมอจนตลอดชีวิต มาชาติสุดท้ายนี่หัวหน้าพ่อค้าได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า นะครับ นิทานเรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าคนที่โลภมาก จนลืมผู้ที่มีบุญคุณ ย่อมไม่พ้นทุกข์ เพราะเมื่อใดก็ตามคนที่ถูกความโลภครอบงำ เขาย่อมหน้ามืดตามัวไม่รู้ชั่วรู้ดี เขาย่อมจะเนรคุณผู้มีบุญคุณได้ โดยไม่รู้สึกว่าผิด และสุดท้ายตัวเขาก็จะได้รับกรรม ตอบแทนอย่างสาสม ครับจบลงไปแล้วนะครับนิทานเรื่องแรก เอามาฟังต่อกันเรื่องที่สองเลยนะครับ เรื่องที่สองนี่มีชื่อว่าแรงอกตัญญู ความกตัญญูรู้คุณเป็นคุณสมบัติของคนดี คนที่รู้จักบุญคุณของผู้อื่น แล้วตอบแทนตามโอกาสอันสมควร ย่อมจะเจริญก้าวหน้า ส่วนคนที่ไม่รู้บุญคุณ ของผู้อื่น ตอบแทนผู้มีบุญคุณ ด้วยความเลวระยำ เขาย่อมจะพบกับจุดจบที่น่าสมเพช ดังนิทาน ที่จะเล่าต่อไปนี้ ในอดีตที่ผ่านมา พระราชาพระองค์หนึ่ง เสด็จไปล่าสัตว์พร้อมกับทหาร ทรงพบกับชายคนหนึ่งมีร่างกายน่าเกลียด พระองค์ทั้งกลัวทั้งสงสาร จึงมีรับสั่งว่า เจ้าเป็นใครกัน ทำไมร่างกายเจ้าจึงน่าเกลียดน่ากลัวเช่นนี้ เจ้าเป็นปีศาจหรือเป็นคนกันแน่ พระราชาตรัสถาม ขอเดชะข้าพระองค์เป็นคนธรรมดานี่แหละ มิได้เป็นปีศาจหรอกพระเจ้าค่ะ ชายคนนั้นกราบทูลด้วยความเศร้าสร้อย เมื่อหวนระลึกถึงอดีต พระราชาก็ตรัสถามว่า อ้าว ทำไมร่างกายเจ้าเป็นเช่นนี้ไปได้ล่ะ พระราชาตรัสถามด้วยความสงสัย สนพระทัย ชายผู้นั้นก็บอกว่า เมื่อก่อนร่างกายของข้าพระองค์ก็ปกติดีเหมือนคนทั่วๆไป ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวเช่นนี้หรอก พระเจ้าค่ะ ชายคนนั้นกราบทูล ยังไม่ทันจบ พระราชาก็ตรัสถามด้วย ทรง ใคร่ทราบว่า แล้วเจ้าทำไรหรือจึงกลายเป็นเช่นนี้ ชายคนนั้นจึงเล่าทูลถวายอย่างละเอียด ว่าเป็นคนเลี้ยงวัว วันหนึ่ง ตามหาวัวที่พลัดฝูงตัวหนึ่งไป เดินตามหาเข้าไปในป่าลึกจนหลงทาง แล้วบังเอิญพลัดตกลงไปในเหว แต่ยังโชคดี ที่หล่นลงไปบนพุ่มไม้ ที่มีเครือเครือเถาวัลย์ จึงรอด อย่างหวุดหวิด ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยิน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยใครได้ยินช่วยข้าที เหมือนสวรรค์ยังสงสารในขณะนั้นมีลิงใหญ่ตัวหนึ่ง เที่ยวปีนป่ายหากินลูกมะพร้าวอยู่ ข้าพระองค์จึงตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยข้าด้วยเถิดพญาวานร ข้าหิวเหลือเกิน ข้าคงตายอยู่กับเหวนี้แน่นอน ลิงตัวนั้นเกิดความสงสาร จึงหาผลไม้โยนลงมาให้รับประทาน ทำให้ข้าพระองค์มีกำลังวังชาขึ้น ลิงตัวนั้นได้พูดขึ้นว่า ท่านจงรอข้าอยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวข้าจะมาช่วยท่านขึ้นจากเหวเอง แล้วลิงตัวนั้นก็ไปฝึกปีนป่าย โดยเอาหินหนักเท่าคนมัดใส่หลัง แล้วก็ลองปีนป่ายขึ้นเหวลงเหวจนชำนาญ จึงกลับมาหาข้าพระองค์ แล้วกล่าวด้วยความภาคภูมิใจว่า ข้ามาช่วยท่านแล้ว ข้าได้ฝึกขึ้นเหวลงเหวจนชำนาญแล้ว ว่าแล้วลิงตัวนั้นก็ปีนลงมาให้ข้าพระองค์ขึ้นขี่หลัง ท่านขี่หลังข้า แล้วเกาะให้แน่นๆ ข้าจะพาท่านขึ้นจากเหวเอง ลิงตัวนั้นกล่าว ข้าพระองค์ก็ขึ้นขี่หลัง ลิงตัวนั้นทันที ขึ้นมาจากเหวได้อย่างปลอดภัย โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวข้าขอพักเหนื่อยก่อน แล้วจะพาท่านไปส่งให้ถึงที่ปลอดภัย ลิงตัวนั้นบอกข้าพระองค์ แล้วมันก็นอนหลับพักเอาแรง หลังจากแบกข้าพระองค์ขึ้นมาจากเหว แต่ข้าพระองค์กลับมีจิตใจที่โหดอำมหิต คิดอยากจะกินเนื้อลิงตัวนั้น เออ เราก็อดอยากมาเป็นวันๆ หิวจนตาลาย ถ้าได้กินเนื้อลิงตัวนี้ คงจะดีไม่น้อยเลย เมื่อคิดดังนั้นแล้วข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็ยกก้อนหินขึ้นก้อนหนึ่ง หวังจะทุ่มใส่หัวลิงให้ตายในทันที แต่เพราะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงจึงทุบพลาดไป ก้อนหินไปตกข้างๆลิง ทำให้ลิงตื่นขึ้น และได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โอ้ สหายท่านทำกับข้าได้ลงคอเชียวหรือ ท่านเป็นคนแต่ทำไมจิตใจอำมหิต ท่านร้ายกาจยิ่งนัก ท่านช่างโหดร้ายเหลือเกิน ทำกับเราผู้ช่วยชีวิตไว้ถึงเพียงนี้ เอาเถิดเราไม่โกรธไม่โทษท่านหรอก แต่เราขอตำหนิหน่อยเถอะ ทำไมจึงเป็นคนโหดร้ายเช่นนี้ มาเถิดเราจะไปส่งท่านถึงที่ปลอดภัย แล้วเราก็จะแยกทางกัน ลิงตัวนั้นตำหนิข้าพระองค์แล้วก็พาออกเดินทางจนเห็นว่าปลอดภัยดีแล้วจึงแยกทางกัน ด้วยบาปครั้งนั้นทำให้ข้าพระองค์ต้องกลายเป็นคนที่มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวเช่นนี้ ชายคนนั้นกราบทูล แต่พระราชาด้วยความเศร้าเสียใจ กราบทูลอีกว่า หากย้อนอดีตให้คืนมาได้ ข้าพระองค์ จะไม่ ทำเช่นนั้นอย่างเด็ดขาด พระราชาทรงสดับแล้วก็ทรงสลดพระทัยไม่น้อย ทรงรับสั่งว่า เป็นคนควรมีความกตัญญู แม้แต่สัตว์เดรัจฉานยังมีเมตตากับเรา ช่วยให้เราพ้นจากทุกข์ แล้วเราที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐ กว่าสัตว์ทุกจำพวก จะไม่มีความกตัญญูได้อย่างไรกัน เช่นนั้นแล้วก็ทรงเสด็จกลับพระนคร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระราชาก็สมาทานรักษาศีล ไม่เสด็จล่าสัตว์อีกเลย มาชาติสุดท้าย ชายอัปลักษณ์ก็ได้เกิดมาเป็นพระเทวทัตผู้ประสงค์ร้ายต่อพระพุทธเจ้า ส่วนพญาวานรได้มาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ จบแล้วนะครับ นิทานเรื่องนี้ หาก ข้อคิดนะครับ เกิดเป็นคนควรเป็นผู้มีกตัญญูรู้คุณ ผู้ที่ได้ช่วยเหลือเรา เพราะเป็นสิ่งประเสริฐ หากใคร คิดเนรคุณต่อผู้มีบุญคุณ ผู้นั้นต้องพบกับความพินาศอย่างแน่นอน หนี้ต้องชดใช้บุญคุณต้องทดแทน พ่อแม่เป็นบุพการีชนของผู้เป็นลูกๆ ดังนั้นลูกๆจะต้องทดแทนบุญคุณของท่าน ท่านเลี้ยงเรามาเราก็ต้องเลี้ยงดูท่านตอบ ผู้ใดทำให้พ่อแม่เจ็บช้ำใจ เขาจะเจ็บมากกว่าหลายเท่า ครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ นิทานเรื่องก็จบแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมีความสุขโชคดี สวัสดีครับผม